ผู้ต้องหา ฆ่าตำรวจเข้ามอบตัวได้รับรายงานแล้วครับ
เพิ่งได้รับรายงานเมื่อกี้ครับก็เดี๋ยวกำลัง จะเดินทางไปนครปฐมนะครับนะก็จะดูเรื่องสำนวนสอบสวนนะครับ ความสำคัญของเรื่องนี้นะครับนะอยู่ที่สำนวนสอบสวนนะครับที่จะเอาตัวผู้ต้องหาทั้งหมดเนี่ยไปลงโทษนะครับก็ต้องดูด้วยว่า ผู้ต้องหากลุ่มนี้นะครับก็จัดว่าเป็นผู้ที่รู้จัก ตำรวจข้าราชการในพื้นที่เยอะนะครับเพราะฉะนั้นการทำสำนวนการสอบสวนเนี่ยนะเราต้องทำอย่างรัดกุมรอบคอบแล้วก็ต้องมีพยานหลักฐานที่ชัดเจนนะครับกับอีกส่วนหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะไปดูว่า วันนี้มีรายชื่อตำรวจเนี่ยที่อยู่ในที่เกิดเหตุเนี่ยถึง21คน นะครับก็เดี๋ยวจะไปดูว่า ทำไมอยู่ถึง21คนเนี่ยนะ ฟังรายงานจากสำนักงานพิสูจน์หลักฐานนะครับบอกว่ามีการทำลายพยานหลักฐานมีการเช็ดคราบเลือดมีการถอดกล้องนะก็เดี๋ยวไปดูว่า เจ้าหน้าที่ตำรวจที่อยู่เนี่ยทำอะไรอยู่ นะครับ ถึงปล่อยให้ ตำรวจด้วยกันเนี่ยถูกยิงเสียชีวิตแล้วไม่พอแล้วยังปล่อยให้มีการทำลายพยานฐานที่เกิดเหตุอีกนะมีการถอดกล้องอีกนะครับนะเพราะฉะนั้น เหล่านี้เป็นประเด็นนะครับวันนี้นะครับในเรื่องนี้เนี่ยต้องทำให้เป็นตัวอย่างยังไง นะ ถ้าตำรวจเนี่ยนะครับนะเห็นเหตุการณ์แบบนี้นะแล้ว ไม่จัดการที่เกิดเหตุ ไม่ติดตามจับกุมคนร้ายนะหรือปล่อยคนร้ายหนีรอดไปได้เดี๋ยวต้องไปดูว่าเข้า157หรือเปล่า นะครับนะถ้าเข้า157นะก็ต้องดำเนินคดี นะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้ตำรวจอยู่เป็น21คนนะครับนะ ลำพังถูกยิงเนี่ย อันนี้เป็นหน้าที่ของหมอ นะครับนะช่วยได้ไม่ได้เนี่ยเป็นหน้าที่ของแพทย์นะครับแต่การรักษาสถานที่เกิดเหตุนะครับการจับกุมคนร้ายนะครับหรือการ เก็บร่องรอยพยานหลักฐานต่างๆนะครับมีทั้งและสำคัญในที่เกิดเหตุเนี่ยนะครับมีผู้กำกับสืบสวนจังหวัดนครปฐมอยู่ด้วย นะซึ่ง เป็นผู้รับผิดชอบงานสืบสวนทั้งหมดของจังหวัดนครปฐม นะครับนะเดี๋ยวกำลังไปดูอยู่นะครับนะส่วนการจะมอบตัวสูงสุดรู้สึกจะเป็นผู้กำ
กี่ท่านฮะ
กับน่าจะมีประมาณ3ท่าน4ท่าน
3 ท่าน
ครับ 3ท่าน
โดยเฉพาะมีผู้กำกับบางรายบางนายที่อยู่กรุงเทพทำไมเดินทางไปที่นครปฐมในที่เกิดเหตุ
ก็เดี๋ยวก็ต้องไปดูตรงนี้ก็ทราบว่าเป็นผู้กำกับสน.ในพื้นที่กรุงเทพนะครับนะก็ไปอยู่ที่เกิดเหตุด้วยนะครับนะก็เดี๋ยวต้องไปดูส่วนนี้นะครับว่าไปยังไง
ครับ โดยเฉพาะในขณะที่ยิงแล้วทำไมตำรวจ21 นายถึงได้ไม่จับคนร้ายณเหตุการณ์ซึ่งหน้า
ก็เนี่ยเดี๋ยวเหมือนที่เรียนนะครับว่าเดี๋ยวกำลังไปสอบสวนดูอยู่นะครับว่าการที่คุณไม่สอบ หรือว่าคุณไม่จับหรือคุณไม่สืบสวนคุณไม่รักษาสถานที่เกิดเหตุคือคุณไม่ได้ทำหน้าที่นะครับนะเมื่อเกิดเหตุก็ต้องทำหน้าที่
ครับ
นะครับนะแต่การที่คุณไม่ทำหน้าที่เนี่ย มันผิดเรื่องละเว้นหรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมไปดูตรงนี้นะครับ
โดยเฉพาะให้มีการทำลาย เซิร์ฟเวอร์กล้องวงจรปิดในที่เกิดเหตุรวมทั้งปลอกกระสุนเนี่ยใครเป็นคนสั่งหรือว่าทำไมถึงได้มีการทำลายหลักฐานเหล่านั้นได้
เนี่ยเดี๋ยวผมจะไปดูประเด็นนี้นะครับแต่สิ่งสำคัญที่ต้องไปดูว่าที่เกิดเหตุนะครับนะโอเคแหละจะมีผู้กำกับที่ไหนแล้วแต่นะครับแต่เขาไม่ใช่เป็นผู้กำกับที่รับผิดชอบพื้นที่เกิดเหตุแต่ที่เกิดเหตุเนี่ยมีผู้กำกับสืบสวนจังหวัดนครปฐมนะซึ่งเป็นผู้ที่รับผิดชอบงานสืบสวนคดีสำคัญนะของจังหวัดนครปฐมนะอยู่ที่เกิดเหตุอันนี้เป็นประเด็นสำคัญว่าทำไมคุณไม่รักษาสถานที่เกิดเหตุ
ครับ แต่มูลเหตุก็คือทำไมมีตำรวจ21นายไปอยู่ที่เดียวกัน
ใช่ครับ
ทำไมฮะไปเพราะอะไร
เนี่ยเดี๋ยวต้องไปไล่ดูทั้งหมดนะครับ
เบื้องต้นไปเพราะอะไรฮะ
คือผมไม่ทราบว่าไปเพราะอะไรนะครับแต่รู้ว่ามีการไปกินเลี้ยงกันไปอะไรกันแต่ผมไม่รู้ว่าไปเพราะอะไรเดี๋ยวต้องไปดูรายละเอียดนิดหนึ่งนะครับเดี๋ยวก็รู้ครับแล้วว่าไปเพราะอะไรนะครับ
มันมีการตั้งคำถามว่าการที่ตำรวจจำนวนมากไปณบ้านกำนันเนี่ยมันนอกเหนือจากการแต่งตั้งที่มีการ รายงานข่าวแล้วมันมีเรื่องอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องไหม
อันนี้ผมยังไม่ทราบจริงเดี๋ยวผมขอไปดูก่อน อันนี้ยังไม่รู้รายละเอียดว่านอกจากเรื่องไอ้ฝากตำรวจกันที่มีเป็นข่าวนะครับนะผมไม่ทราบมีเรื่องอื่นหรือเปล่าเดี๋ยวขอไปดูนิดหนึ่ง
ครับ 21นายเนี่ยมันจะไปคุยเรื่องแต่งตั้งอย่างเดียวเลยแต่เมื่อมันยังไม่ถึงโล
ครับ
วาระโยกย้ายมันจะไปคุยเพื่ออะไร
ใช่ ครับครับก็เดี๋ยวผมขอไปดูรายละเอียดนิดหนึ่งแต่ตอนนี้ยังตอบไม่ได้นะฮะเดี๋ยวขอไปดูข้อมูลให้
มานั่ง
เป็นของจริงก่อนนะครับนะครับผม
ครับ แล้วในส่วนของผู้ต้องหาที่เป็นคนก่อ